กี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ผัก สุกี้หมูพี่น้องผักหลายๆ หมูสิ้นกับหมูยอจ้ะวุ้นเส้นยังไม่ได้เอาลงย่านมันอืด รอพ่อบ้านเลิกงานอยู่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะสุกี้ของเรา มาได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ยังละตีวันนี้ สุกี้จ้ะพี่น้องโอ้ย ยัดไปพี่น้องจ้ะ ขาดบักใหญ่รถผู้เดียว เอออีหล่ะเดี๋ยวค่อยกินที่หลังลูก เดี๋ยวลูกค่อยกินที่หลังนะลูกเด้อเดี๋ยวแม่กินก่อน <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่จะได้เป็นยูทูบเบอร์ ลูกก็ต้องรอ อนาคตของยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าเอาไว้ทีหลัง เอาคลิปก่อน <laughs> มาเด้อพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บแล้วพี่น้องเลย อ่า สิเรียกว่าซุกี้บ่ มีแค่หมูแล้วก็ไข่แค่นั้นแหละ แล้วก็เสร็จแล้วก็พักพี่น้องเลยพักหลายๆจะได้ไม่อ้วน ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่ น้ำหนักขึ้นก็ไม่รู้ ว่า เครียดพี่น้องเอ้ย ว่าวหลายใหญ่ห้างมาได้จ้ะทางใกล้ทางไกล ฮ้อนพี่น้อง ฝนก็บ่ตก เฮ็ดเองแซ่บเอง รอก่อนนะลูก <laughs> มีพี่น้องบอกว่าเอาคือบอกน้องบีมากินน้ำแน่ ที่มันแคบจ้ะพี่น้องกินน้ำก็ได้เดี๋ยวคุบลูกคุบเต้าอีก ห้องนั้นก็ไม่ได้ไป เนาะกินแต่มุ้งเดิมๆนี่แหละ มื้อใดมั่นพูละ มื้อใดได้อาหารแซ่บๆสิขยายพื้นที่จ้ะ ไปนั่งกินอีกห้องนึง อ่าเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งแม่ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ คำเบื่อกะอดเอา <laughs> มาได้จ้ะพี่น้อง ปกติเป็นคนไม่ได้เว้าหลายนะพี่น้องเอ้ย จักเป็นอะไรอ่ะพอมาทำ YouTube แล้วเว้าหลายหลาย เว้าบ่รุดเอ่อเว้าบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย เออตลกตัวเองอยู่เหมือนกัน ปกตินี่เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ เป็นคนเรียบร้อย กว่าจะกินได้แต่ละคำเนาะพี่น้อง น้ำน้ำจิ้มมันเหลือมันนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย กินหมูกระทะมันนั่นแหละ ก็เลยว่าเออ มีผักอยู่ เอามาเฮ็ดสุกี้กินดีกว่า เบื่อกับข้าว คันเป็นอาหารบ้านเฮานะกินได้อยู่แต่แบบอาหารไทยโอ๊ยเบื่อเลย แต่ละมื้อ <coughs> เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเจ๊เห็นไหมอาหารไทย จักสิคิดว่าสิเฮ็ดหยังให้เลากินไง คิดเมนูบ่ออก เมนูเดิมๆพี่น้องเอ้ย มาสวัสดีป้าลุงด้วยลูกมาทางนี้ มาทางนี้น้องบีได้อะไรกินลูก อ่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหม โอ๊ยไม่เห็นเลย ว้านี่น้องบีอยู่นี่จ้ะ น้องบีอยู่นี่ เพิ่นได้กินผัดผักทองเนาะจ้ะพี่น้อง ผักทองใส่ไข่ เดี๋ยวรอพ่อเพิ่นขึ้นมาให้พ่อเพิ่นตักให้ ให้แม่กินก่อน <coughs> แม่แล่นน้ำคลิปเนาะจ้ะเนาะ อนาคตยูทูบเบอร์พี่น้องเลย ที่เก่าเวลาเดิม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เด้อมาเด้อ เออพ่อตักข้าวลูกพ่อตักข้าว ป๊าป๊าตักข้าว ห่อนพี่น้อง มี คำใหญ่ๆพี่น้องเลย อืม แซ่บไหมลูก แซ่บค่ะค่ะ อืมอืม พอพื้นเสร็จนี่สูตายพี่น้องเลย กินบ่เบื่อจักเทื่อเนาะ ขนมจีนบ่วุ้นเส้นบ่อะไรเงี้ย ขนมจีนนี่ของมากพี่น้อง กินยำใดแซ่บยำนั้น เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ว่าสิเฮ็ดอ่าน้ำยาตีนไก่กินอีกแล้วเนาะ แซ่บพี่น้องเลย บ่มีหมูบ่มีกุ้งใช่บ่มีกุ้งใช่อ่ะ มีแต่หมู บ่ได้ไปตลาดเนาะ ยาก ไปใส่ก็บ่ได้ช่วงเนี้ย ไปใส่ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ย ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ ไปไหนก็ต้องหอบลูก ไปนั่งพี่น้องลำบาก ให้พ่อบ้านไปซื้อเองก็บ่ไป ซื้อบ่เป็น เครียดชีวิต ยุ่งกันลูกเอ้ย คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะ ขาดอีกสามร้อยพี่น้องเอ้ยสิครบสิถึงฝั่งฝันเนาะ อ่าหลักกิโลนะยังอีกไกลจ้ะ วันนี้ก็ไปก่อนละ เบิด เดี๋ยวไปกินต่อหลังกล้อง